ครับตอนนี้อาจารย์เก่งนะครับพรหมณีก็อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ ตอนนี้เรา มาชมบรรยากาศของวิวทิวทัศน์บรรยากาศ ดูทะเลหมอกที่อยู่บนภูเขานะครับ ตอนนี้สวยมาก นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เรา มา เที่ยวชมบรรยากาศที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำ นะครับ อันนี้ก็หลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ที่ฮ่องกงก็ถือว่าในเรื่องของพลังงานฮวงจุ้ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับ หลังภูเขาหน้าเป็นน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่า บ้านแต่ละหลังที่อยู่บริเวณนี้จะหันหลังให้ภูเขานะครับ จะหันหาแม่น้ำ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีนี้เรามาเซอร์ไพรส์นะครับ ว้าวเลยก็คือ อันนี้คือเป็นศาล เก่าแก่ดั้งเดิมขององค์เจ้าพ่อแชกงนะครับ ตอนนี้อาจารย์มาที่บ้านเก่านะครับขององค์เจ้าพ่อแชกงนะครับ เป็นบ้านเก่าดั้งเดิมศาลแรกที่จุดกำเนิดขององค์เจ้าพ่อแชกงนะครับ มีอายุยาวนานถึง 300 กว่าปีนะครับ แล้วก็ชาวฮ่องกงก็ได้ทำการอัญเชิญ องค์เจ้าพ่อเนี่ยไปสร้างวิหารใหญ่ที่อยู่ในเมืองนะครับ ที่เราไปไหว้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็คือศาลเก่านะครับ บ้านเก่าวิหารเก่าศาลดั้งเดิมขององค์เจ้าพ่อแชกง นะครับ นี่ก็คือที่เรามาไหว้กันขอพรเจ้าพ่อแชกงนะครับ ที่ศาลหลังเก่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศของที่นี่ก็คือหลังภูเขาหน้าเป็นน้ำตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะครับ เสือขาวเต่าดำมังกรเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ข้างหลังคือเต่าดำข้างหน้าคือหงไฟนะครับ แล้วก็ซ้ายขวามังกรเขียวเสือขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ศาลเจ้าที่นะฮะ อันนี้จะเป็นศาลเจ้าที่เทพลักษ์นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นเทพลักษ์นะครับ องค์เทพลักษ์เจ้าที่ นะครับ ที่ปึงเถากงปึงเถามานะครับตีจูเอียนั่นเองมีจัดเจ้าที่ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ นะฮะศาลหลังเดิมมีความขลังนะครับ เนื่องจากพลังงานฮวงจุ้ยดีมาก นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ฮะแม่น้ำ จะอยู่ตรงนี้มีปลาน้ำใสสะอาดนะครับก็พยายามรักษาสภาพน้ำให้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ บรรยากาศของ ที่นี่นะฮะ ภูเขาหมอกกำลังลงนะครับ บรรยากาศที่อยู่ตรงนี้ นะครับ เรามาชมวิวบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้อาจารย์พามามูนะครับ เรามาไหว้องค์เจ้าพ่อแชกงมามู ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานะครับร้อยลูกพันลูกมาเป็นหมื่นลี้นะครับ มาเพื่อสักการะขอบคุณองค์เจ้าพ่อแชกง แล้วก็มาขอพรนะครับ สิ่งที่เราสมมาตรปรารถนาฉะนั้นคณะทัวร์ที่อยากจะมามูนะครับ เรียนเชิญนะฮะอาจารย์ก็จัดทริปทัวร์มาไหว้มูเป็นกรณีพิเศษนะครับ เป็นแบบ VIP Premium ไหว้ตามหลักฮวงจุ้ยที่นี่เป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ พลังงานเจ้าศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ข้างในวิหารนะครับ